โดยทั่วไปคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะมีหน่วยประมวลผลกราฟิก หรือ Graphic Processing Unit ทำหน้าที่สร้างข้อความและรูปภาพ ถอดรหัสวิดีโอ เรนเดอร์เกม พี ซี ที่แสดงบนหน้าจอ ซึ่งมีทั้งแบบ onboard ที่รวมอยู่ในตัว ซี พี ยู และแบบการ์ดจอแยกโดยเฉพาะ วิธีเช็คดูข้อมูลการ์ดจอใน Windows สิบ กดคลิกปุ่ม Search ไอคอนแว่นขยายที่ taskbar พิมพ์ Run แล้วกดปุ่ม Enter หรือกดปุ่ม Windows และปุ่ม R บนคีย์บอร์ดเพื่อเรียกหน้าต่าง Run ที่หน้าต่าง Run พิมพ์ D X D I A G กดคลิกปุ่ม OK ที่หน้าต่าง DirectX Diagnostic Tool เลือกคลิกแถบ Display เพื่อแสดงข้อมูลของการ์ดจอที่ใช้งานอยู่ หรืออีกวิธีหนึ่ง ที่หน้าต่าง Run พิมพ์ M S I N F O สาม สอง กดคลิกปุ่ม OK ที่หน้าต่าง System Information ที่ System Summary กดคลิกเครื่องหมายบวกหน้า Component เลือกคลิก Display เพื่อแสดงข้อมูลของการ์ดจอที่ใช้งานอยู่ นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลการ์ดจอใน Windows สิบ ผ่านทาง Device Manager และผ่านทาง Display Setting ได้อีกด้วย